ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບປ້າຈ່ອຍອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນປະເທດຫຼືຕ່າງປະເທດກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປ້າຈ່ອຍຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ກັບປ້າຈ່ອຍມື້ນີ້ກໍຢູ່ໃນລົດຍາມເຊົ້າໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ໂດຍເນາະ ກໍຄືລຸງບຸນເພິ່ນຊິໄປຂຶ້ນເຮືອນນ້ອງສາຍໄໝເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະວ່າລຸງບຸນກຳລັງຊິຊື້ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ໄປຂຶ້ນເຮືອນນ້ອງສາຍໄໝພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ແຖວນີ້ກໍມີແຕ່ຮ້ານປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ຮ້ານໃດກໍເພິ່ນພໍ່ຄ້າໃຈດີນະ. ຮ້ານໃດກໍ ນີ້ວະ ບໍ່ມີຮ້ານນີ້ລຸງບຸນ. ປູນສະວີກໍມີຂ້າງໜ້າໂລດ.
ມີຢູ່
ເລີຍ ມັນປີ້ງຢູ່ຫັ້ນນະ. ຮ້ານໃດຍາອ້ວນມາຊື້. ໂອ້ ຮ້ານນີ້ລູກຄ້າຫຼາຍແທ້.
ຫຼາຍບໍ່?
ພຸ້ນນະ ຮ້ານໂຕໜ້າພຸ້ນນະ ບໍ່ມີລູກຄ້ານີ້. ເພິ່ນຊິຈັດໃຫ້ເຮົາໄວແດ່ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ຍັງບໍ່ສຸກ
ຍັງບໍ່ສຸກບໍ່? ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ເຊໂນ
ຍັງຫຼາຍຢູ່ໃນຕູ້.
ເອີ ນ້ຳຕູ້ລາວຄືກະປ້ຳຢູ່ເນາະ ເຈົ້າຖ້າປີ້ງໜ້ອຍມັ້ງ. ປີ້ງໄກ່ ນີ້ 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 ເຕັມຕູ້ໜຶ່ງນີ້ນະ. ເຈົ້າຊິເອົາ ເໝົາລາວເບິດເລີຍບໍ່? <laughs> ສະບາຍດີລຸງບຸນ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ
ຕົ້ມໄກ່
ທາງນີ້ກໍສາວທອງ. ຈະເອົາຫັ້ນໄດ້.
ເອົານາງກອກເພິ່ນດີກວ່າເນາະ.
ເອີ ນາງກອກເພິ່ນດີ ເພິ່ນກໍດຶງໄດ້.
ຈອດລົດແລ້ວເພິ່ນກໍດຶງໄປ.
ນາງກອກແດງບໍ່?
ດວງເພິ່ນ ດວງເພິ່ນ.
ເຄີຍຊື້ບໍ່?
ນາງກອກເພິ່ນແມວໜຶ່ງກໍເລີຍວ່າຈັ່ງໃດ.
ເອີ ຫົວສົມເປັນຕາແຊບແທ້ສາວທອງ. ຮະ?
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ເບິ່ງມາໄດ້. ໂດຍ ປ້າ ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ ຢາກເພິ່ນໄດ້ ປີ້ງເທົ່າໃດ? ຮະ?
ກິນຢູ່
ບໍ່ ເອົາເບິດປີ້ງ.
ຕົວນີ້ 90 ຕົວນີ້ 80 ຕົວນີ້ 70 ນີ້ 60 ນີ້ 50.
ນີ້ 90.
ເອົາລົງມານະແມ່ ຜູ້ຊິຊື້ນະ.
<laughs> จอดมาเดี๋ยวผู้โอ้ยว่ะนางก๊อกเพิ่นแรงไงนี่ว่ะ <laughs> จอดได้ยังมาอยู่ว่ะ
หมูเหรอ
โดย
เพิ่นว่าเคยซื้อ
ขาประจำ
อ๋อ
อันนี้บอสสามหัวเศร้าเลย
อ๋อเจ้า
อ๋อห่อ10,000บ่
90
สับสับ
ข้าวผสม
สับสับ
ซื้อสองปิ้งบ่ ฮะ อ๋อ จะจึงมาซื้อซอยลูกค้าประจำ
หาตัวมันตึงๆนะ
แม่นอยู่ตัวที่ปิ้งใหม่เนาะที่แบบเนื้อมันทรงสีหวาน
ซื้อเลยบ่
เดี๋ยวไปเมืองห้านใหม่อีกลุงบุญยังสีนั่นอ่ะ ซื้อบัดมัดนี่บ่
แลกกันได้เงินกีบ
ฮะ
แลกกัน
เงินกีบ
เอาละหาสิ แม่ไปไหน
ขึ้นเพื่อนน้องแซมไหมพี่น้องเลยเนาะ น้ำได้ของลุงบุญเพิ่นก็ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงปิ้งไก่เนาะพี่น้องทางนี้ก็มีแต่ปิ้งไก่เนาะทางนั้นก็มีแต่ปิ้งไก่พี่น้องเลยโดยเนาะ ไก่เซโนพี่น้องเลยอยู่คิวรถเนาะ คิวรถสวรรค์เซโน แม่นบ่คิวรถ
เวียงจันทน์
คิวรถเวียงจันทน์ โอ้ยหมูฮู้ปะจอยกันเลย เห็นแต่เพิ่นห้องอยู่คิวอยู่คิวจะคิวอีหยัง
ที่สวรรค์นะพูด
บ่ เจ้าอยากแลกเงินสบ่อน
ไม่ค่อยไม่หาแสน อยากได้บ่
อยากได้ข่อยก็ซื้อคือเก่า <laughs> ข่อยบ่มีเงินแน่ <laughs> ช่วงกลางเดือน ไป โดย ขึ้นได้นะเพิ่นห้อง โอ้พี่น้องปิ้งไก่เนาะ
อยู่เบิ่งงานแบบผม
งานที่แบบค่อนกลุ่มกลุ่มใหม่นะ ปิ้งสิใหญ่เนาะ
คนก็ขึ้น
เดือมปิ้งเดือม
นี่ได้
เหี่ยว
ตัวใหญ่
นี่
ຮ້ານນີ້ບໍ່ທີ່ເຮົາຊື້ ແມ່ນແລ້ວ.
ແມ່ນຢູ່.
ຮ້ານປັດ ຕິດປັດ.
ນີ້ ນີ້ກະປີ້ງໃໝ່ ເດືອມມະ ນີ້ ມາ ພີ່ນ້ອງ ລົງອີກເບິ່ງອີกรอบเนาะ บุญซื้อยังบ่พออยู่ นี่เพิ่นมีปิ้งน้อยพร้อมพี่น้องเนาะ ป๊าด
โต
เป็นตาแซ่บแท้นี่ เอาได้บ่สักคน
ปิ้ง
อ๋อ เจ้
พร้อมจังใหญ่ติ
ตัวใหญ่
อันนี้แหละ
คือกันนั่นแหละ
คือกัน
อ๋อ เจ้าของ
เป็นตุ้งๆ เนาะ
มีอันสับใส่กล่องเขาบ่
ได้ มีกล่องก็มี
บ่ เฮาซื้ออันน่ะไปขึ้นเฮือนก่อน
พี่น้องเบิ่งคัก กับข้าวจิ้มเนาะพี่น้อง
สี่
อ้าว ลุงบุญมาเบิดเลยบ่
สับเบิด
ลุงบุญซื้อไปขึ้นเฮือนน้องสายใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาหลายปานนี้ก็ไปรถไปลุยบ่แม่ค่ะ
<laughs> อยากได้ชวนรถอีกแล้ว
แม่นแล้วเนาะ หลายอ่ะ ก็หันผักขานั่นรถข่อยได้
ว่าเป็นตาแซ่บได้นี่ นี่ ฟูๆ กรอบๆ
เออ ตัวนี้คักอยู่เนาะ
แซ่บได้นี่
อันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ตุ้ยเนาะ
ตุ้ยกัน
แสนซาวเบิดนำนี่นะ
แม่นบ่ ตัวนี้คือน้อยกว่า ตุ้ย
ตุ้ยเอ้ย ไก่ตุ้ยเนาะ ขาใหญ่ย่ำ
ตุ้ยเตี้ย
<laughs> โอ้ พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เช้าๆ เพิ่นก็ขายปิ้งไก่ใหญ่ แต่ว่ามีตลอดเนาะ เจ้าทองเนาะ
ตลอด 24 โมง
ปิ้งไก่ใหญ่บ่
แม่น
ป้าจ่อยบ่เคยเลาะกลางคืนพี่น้อง เพิ่นก็กำลังสับพี่น้อง ตำอยู่พี่น้อง <laughs> กำลังสับให้เนาะ นี่ก็ย่างควันกุ้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นโดดเนาะ
สั่งตำมันบ่ได้ง่ายแล้วเนาะ สั่งได้อยู่ลำสี่ห้าครก พอดีเผื่อเพิ่นสับ เมื่อยเพิ่นก็สับไวเนาะ เพิ่นสองคนสับพี่น้องเอ้ย ไก่ ລໍຖ້າປີ້ງໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍເນາະ ລໍຖ້າເພິ່ນສັບປີ້ງໄກ່.
ດຽວ
ປີ້ງໃໝ່ໆ ສົດໆ ຮ້ອນໆ ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າຂອງອັນທີ່ເພິ່ນປີ້ງກິນບໍ່ ຂາຍບໍ່ເບິດ ຈະປີ້ງອີກພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງຄ່ະ เนี่ย เอาห้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง ปิ้งไก่เซโนนี่เนาะ เพราะว่ามันเป็นไก่ลาดพี่น้องเอ้ย เป็นไก่ลาดบ้านเฮาเนาะ แยกบ่ ของเจ้าบ่สาวทอง
หาน้ำมันได้เนาะ
ต้นปิ้งนี่ส้มสิใหม่แท้ <laughs> อ๋อ
กรอบ
กรอบคักปานหยังวะ ນ້ອງສະໄໝກໍໂທຕາມລຸງບຸນ <laughs> ຍັງຖ້າປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ຢູ່ທາງນີ້ກະ. ແມ່ນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝັ່ງນີ້ກໍແມ່ນເບິດ ຍາວບຽດເລີຍພຸ້ນເນາະ ຝັ່ງນັ້ນກໍແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າກໍຊິເອົາບໍ່?
ເຈົ້າກໍແຊນ
ນີ້ຕົວລະແສນ.
ຄັກຢູ່ໄດ໋ ສາວທອງນະ. ຕຸ້ຍເດ້ ມັນຕຸ້ຍເດ້.
ອັນນີ້ກໍຄືກັນບໍ່? 90 ຮ້ອນໄດ້ອອກມາກິນ.
ແມ່ນ.
ອັນສອງໂຕນີ້ແຍກກັນນະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີສັບ.
ຮະ ສັບຊີ້ນພໍດີກິນເດີ.
ແຕ່ວ່າແຍກ
ແຍກ ແຍກ
ຄົນລະເຈົ້າ.
ເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຈະໄດ້ລາຄາດຽວກັນ.
ທອງເພິ່ນກໍຈັດໄປສອງປີ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເມືອ
ເມືອ FC ຢ້ານວ່າເພິ່ນກິນກັບຕຳຫຸ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ຕຳຫຸ່ງກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ນ ຍັງແກງໜໍ່ໄມ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາບ້ານເຮົາຊ່ຳບໍ່ຮອດ ກໍຄືຊ່ຳບໍ່ໄດ້ກິນປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ ສະແດງວ່າມາບໍ່ຮອດ.
ບໍ່ ອັນສອງໂຕນະແຍກ ສອງໂຕທີ່ເຮົາເອົາໄປທີ່
ອັນນັ້ນ
ໂຕນີ້ລວມກັນເລີຍ.
ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາຊິຊື້ເມືອບ້ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງເທື່ອມາແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ແວະ ເຮົາກໍ
ແມ່ນ ແລ້ວກໍແວະຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຊື້ໜໍ່ໄມ້ເມືອ ແລ້ວກໍ
ບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາ
ແກງ ທອງແກງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ເພິ່ນກໍເລີຍມາພັກຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເນາະ ຢູ່ໃກ້ເຊໂນ ເພິ່ນຢາກເມືອກິນແກງໜໍ່ໄມ້ສາວທອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍພັກຢູ່ໃກ້ໆເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເລີຍອອກຄັ້ງແລກນະ ວ່າຊິຂີ່ມໍເຕີໄຊມາ ນ້ອງບຸນວ່າອອກມາພ້ອມກັນກໍໄດ້ເນາະ ໄປຂຶ້ນເຮືອນນ້ອງສາຍໄໝແລ້ວເພິ່ນວ່າ ກໍຈັ່ງມາຊື້ຂອງ ແລ້ວກະເມືອເລີຍເພິ່ນວ່າ ພາກັນເມືອເຮັດກິນເລີຍເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ ຊ່ວງນີ້ເຮົາກໍລໍເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍໃຫ້ເພິ່ນສັບໃຫ້ກ່ອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຢັນກັບພໍ່ແມ່ບໍ່ເດີ <laughs> ມັນກໍເຢັນຄືເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາກັນໃສ່ໃນຕູ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າຈ່ອຍລົມກິນຊິອີ່ມແລ້ວນີ້ ກຸ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ເຊົ້າປານໃດແລ້ວ ຊ່ວງນີ້ກໍ 7 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ 7 ໂມງແລ້ວ. ສາວທອງເພິ່ນໄປອັນຂຶ້ນເຮືອນນຳ ກໍເພິ່ນແຕ່ງຕົວຮຽບຮ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປ້າຈ່ອຍໃສ່ແບບພ້າວນະພີ່ນ້ອງ <laughs> ໃສ່ສົ່ງເລີຍ. ເພິ່ນກໍມີແຈ່ວໃຫ້ພ້ອມພີ່ນ້ອງເນາະ ແຈ່ວບອງ ແຈ່ວບອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊື້ປີ້ງໄກ່ ເຮົາກໍຕ້ອງມີແຈ່ວຈ້ຳ. ໜ້າບ້ານເພິ່ນກໍໄກ່ໂອບໂຕບັກໃຫຍ່ໆ ສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜ້າຮ້ານເພິ່ນ. ທອງກໍໄລ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຍັນລົງລຶງ ເອົາລົງບໍ່?
ເອົາໄປໂຕແປດບໍ່?
ອ້າວ ສາວທອງໄດ້ເງິນໃບໃໝ່ແທ້.
ເງິນຂ້ອຍກໍ
ຄືຊິແມ່ນ ຄືຊິແມ່ນເງິນສາວທອງ. ຕົວ ສາວທອງ ໃໝ່ໆແທ້ ບໍ່ໄດ້ຄິດຈະແບ່ງເນາະ.
ແບ່ງກໍໄດ້ ເຈົ້າເອົາໄປເບິດກໍໄດ້ ໃຫ້ເຈົ້າໄປເບິດກໍໄດ້.
ໃບລະ ໃບເທົ່າໃດສາວທອງ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່.
ໃບແສນນັ້ນແຫຼະ.
ໃບແສນ
ໃບແສນສອງໃບ.
ໃບ 10,000 ອັນຕົວຄືນັ້ນເນາະ.
ໃບແສນ ອັນນີ້ໃບຊາວ.
ນີ້ໃບ 20,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ 20,000 ກີບ.
ສອງ ສາມ ສີ່
ຫ້າ ແລ້ວກໍແສນໜຶ່ງ.
ໃບອັນແສນ ໃບເກົ່າ.
ໃບເກົ່າ ອັນນີ້ໃບຊາວອອກໃໝ່ນີ້.
300,000 315,000.
ໂດຍ.
ເຫຼືອສ່ຳນີ້.
ໂດຍ.
ຢາກຊື້ໄກ່ ອັນນີ້ຊື້ໜໍ່ໄມ້ແກງ.
ບຸນກະຈາຍທັງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
300,000 150,000.
ບຸນຊື້ແປດໂຕ ສາວທອງຊື້ສອງໂຕພີ່ນ້ອງ.
ເງິນ 1,000 ບາດເຫຼືອສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ຂຶ້ນທາງເໜືອ.
ເຫຼືອເງິນ 300,000.
ໂດຍ ໄປ ໄປເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ ແປດໂຕ ເກົ້າໂຕ 10 ໂຕເນາະ ຢູ່ພຸ້ນສອງ. ບໍ່ປິວບໍ່ລຸງບຸນ? ເຈົ້າຕ້ອງເອົານັ້ນຢູ່ຕົງກາງ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶບ
960,000.
ປາດໂທ້ ສະເພາະປີ້ງໄກ່ບໍ່ນະ?
ສະເພາະປີ້ງໄກ່ 960,000.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜັກໜ່ວງຢູ່ເຕີບຢູ່ເດ້ເນາະ.
ເນາະ.
ຄືວ່ານະ ໄກ່ມັນກະ
ໄກ່ແພງ
ໄກ່ແພງ. ຖ້າໄປຊື້ເອົາໄກ່ບ້ານເຮົານີ້ ໂຕນ້ອຍໆ ກໍຍັງ 70 ແລ້ວ ບຸນເອີຍ ຊ່ຳສອງປັ້ນ ຊື້ມາຕົ້ມກິນນະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ບຸນຊື້ຫຍັງອີກນະ?
ບົນລົດ.
ໃຊ່ ເຈົ້າວ່າຊິຊື້ໂພມເພມອີກບໍ່?
ບໍ່ຊື້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງອະ ລຸງບຸນ ສະວ່າຍນ້ຳບໍ່?
ໃຫ້ຄົນໂດດນ້ຳຕາຍ.
<laughs> นี่ก็คือคิวตอนแรกมาเพิ่นสิขายของกินเต็มหมดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่ายวันนี้ ไก่
ปิ้งไก่บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย นั่นล็อกนั่นคือสิแม่นล็อกปิ้งไก่ เป็นดอกเป็นดอกอยู่นั่นนะ
เฮ็ดไว้เด้ เฮ็ดไว้คนเช่า
สุดเด่งเลยแถวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้เนาะ เพิ่นสิให้ย้ายไป
ที่มีห่ออันเป๊ปซี่ติดนี่แม่นโลดพี่น้องเอ้ย มีปิ้งไก่โลด แถวนี้นะ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็เนาะ บุกฟังนี่ก็ ตะกี้แต่ป้าจ่อยมาแต่ครั้งแรก ป้าจ่อยก็ยังบ่ได้ฮู้ซ้ำนะว่าปิ้งไก่ใหญ่อยู่ไส อันนี้ฮู้โพดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ <laughs> แต่เก่านี่เฮาขึ้นไปทางอันหลัก 3 หลักหยังรถมันสิจี้เด้
ที่มีแต่เพิ่นก็ติ
แม่น แต่นี่เพิ่นขายอยู่ฮ้านไผฮ้านมัน เพิ่นบ่จี้เนาะ
นี่ก็แล่นคือกัน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ คลิปนี้กะไปเมืองลุงบุญซื้อปิ้งไก่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ กับสาวทองซื้อปิ้งไก่เบิกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จบคลิปก่อน จ่อยขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บุญเพิ่นก็ขับรถอยู่เนาะ
สบายดี
โดยเจ้าอย่าปะบ่ชองเลย <laughs> แล้วก็สาวทองอยู่ข้างหลัง <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย